สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปวิดีโอนี้ ก็จะมา แบ่งปันนะครับ ไม่ใช่แบ่งปันสิ มาคุยกันโค้งสุดท้ายนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ปกติแล้วในทุกๆงวดนะครับ ผมก็จะมา คุยกันโค้งสุดท้ายนะครับ แต่หลายงวดที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปโค้งสุดท้าย แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปคุยกันวันหวยออกนะครับ ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วย นะครับ งวดนี้นะครับ ผมก็จะมา สรุป ทุกข้อมูลที่ผมแบ่งปันไว้บน YouTube บนเพจ Facebook นะครับ ก็มารวบรวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ แกต้องออกตัวก่อนเนาะทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำเสนอเป็นเพียงข้อมูลตัวเลข ที่ได้มาจากการวิเคราะห์ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเท่านั้นนะครับ มโนว่างั้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เอาไว้เป็นข้อมูลในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วกันนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่วนท่านใดเป็นผู้ชมใหม่ บน YouTube ฝากกดติดตามนะครับ พร้อมทั้งฝากกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ผมอัพคลิปวิดีโอขึ้น YouTube นะครับ ส่วนบนเพจ Facebook นะครับ ฝากกดถูกใจเพจนะครับ ถ้ากดติดตามอย่างเดียวนี่ระบบจะไม่แจ้งเตือนไปที่ลูกกระดิ่งนะครับนะก็ถ้ากดถูกใจนะครับ ระบบถึงจะแจ้งเตือนนะครับ ถึงจะมีตัวเลขการแจ้งเตือนโผล่ขึ้นลูกกระดิ่งบนหน้า Facebook นะครับผมเนาะ โอเค ก็ไปดูข้อมูลที่ผมแบ่งปันไว้ในงวดนี้ทั้งหมดนะครับ รวบรวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียว หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย รับชมรับฟังครับผม มาเข้าสู่ข้อมูลแรกนะครับ ที่ผมแบ่งปันไปนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นข้อมูลตารางเลขกำลังวันนะครับเนาะ ก็ เป็นตารางเลขกำลังวันวันจันทร์นะครับ วันพรุ่งนี้ตรงกับวันจันทร์ ขึ้น8ค่ำเดือน9นะครับ ปีฉลู ผมก็เลยยกตารางข้างขึ้นนะครับ มาเป็นตัวตั้งเลย มันมีเลข6ตัวพอดีนะครับเนาะ2 8 9 6 1 5เนาะ นี่คือ ข้อมูล 2 8 9 6 1 5 ผมก็จะไม่ไล่เรียง ให้ฟังทุกชุดนะครับนะ ก็ให้ดูตรงหน้าจอเลยแล้วกัน ก็อยากให้แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ หรือถ้าท่านใดแคปหน้าจอไม่เป็นเนาะก็ stop วิดีโอไว้นะครับ แล้วก็จดเอานะครับผม289615นี่เลข6ตัว ถ้าวินเป็นเลขชุด2ตัวก็ได้36ชุดตามนี้นะครับ ส่วนวินเป็นเลขชุด3ตัวก็ได้20ชุดนะครับ แบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม นะ ก็หากท่านใดชอบเลขหามนะครับ หรือเลขเบิ้ลนะครับ ส่วนเลขตองก็คงมีความเป็นไปได้น้อยนะครับ ก็ สามารถวินเพิ่มเติมได้นะครับเนาะวินเพิ่มเติมได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะครับ แต่เลขตองมีความเป็นไปได้น้อยเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นได้น้อยมากนะครับ ตามนี้นะครับเลข6ตัวนะครับอย่างที่เคยพูดไว้ ไม่เด่นทุกตัวแน่นอนครับ ถ้าเด่นได้ยากได้มากสุดก็คือ เด่น5ตัวครับเนาะเพราะว่า2ตัวล่างมีแค่2หลักหลัก10กับหลักหน่วยนะครับเด่นได้2ตัว คือถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็เด่นได้แค่ตัวเดียวนะ2ตัวล่างส่วน3ตัวบนนะครับเด่นได้มากสุดก็3ตัว นะครับ ถ้าเป็นเลขหามหรือเลขเบิ้ลนะครับ ก็ จะเด่นได้แค่2ตัวนะครับส่วนถ้าเป็นเลขตองก็เด่นได้ตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น6ตัวเนี่ยไม่เด่นทุกตัวแน่นอนครับนะ หรือบางที อาจจะเด่นแค่ ไม่ใช่สิหรือบางทีอาจจะตัวเดียวเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับจะพูดประมาณนี้เด่นทั้งบนทั้งล่างตัวเดียวนะครับมาบนมาล่างเลยนะ หรือถ้าฟุกๆหน่อย อาจจะไม่เด่นทั้งหมดเลยก็ได้ <laughs> เพราะว่า กลายเป็นเลขดับหมดอีก4ตัวที่ไม่ได้อยู่ในนี้นะครับกลายเป็นเลขเด่นนะครับแต่ตารางเลขกลางวันนะครับ มาทุกงวดแน่นอนนะครับมีติดเด่นแน่นอนนะครับ โอเคข้ามข้อมูลตารางเลขกำลังวันไปนะครับมาที่ เลขออกบ่อยวันจันทร์นะครับตรงหน้าจอเลยเนาะ ตรงหน้าจอเลย ผมพอแพนกล้อง ให้ได้เต็มเลยนะครับก็ตามนี้นะครับผมก็จะไม่ไล่เรียงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันเยอะ จะไม่จบภายใน 10 ถึง 15 นาที นะครับถ้าพูดหมดก็จะไม่ได้หมดก็ให้แคปหน้าจอหรือไม่ก็ stop วิดีโอไว้แล้วก็จดเอาแล้วกันนะครับผม ตามนี้ เลขออกบ่อยก็คือเป็นข้อมูล สถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกในวันจันทร์นะครับย้อนหลังไป20 ปีเนาะ ย้อนหลังไป20 ปี ก็ตามนี้นะครับ3ตัวบนมีแค่4ชุดเองนะครับ2ครั้ง5ครั้ง2ตัวบนก็ มี2 3ข้อมูลนะ เนี่ยนะครับ5ครั้ง3ครั้ง2ครั้ง ส่วน2ตัวล่างก็มี3ข้อมูลเช่นกันนะครับ4ครั้ง3ครั้ง2ครั้งนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีได้เนาะนะครับ ก็ บ่อยครั้งนะที่มันออกตรงกับผลในงวดถัดไปในงวดที่จะถึงนะครับเนาะ โอเค ไปที่ข้อมูลต่อมานะครับ อันนี้เป็นสูตรหวยนะครับสูตรหวยที่ผมแบ่งปันไป หวยวันที่16สิงหาคมเนาะ16สิงหาคม12ปีย้อนหลังเนาะ สูตรนี้ ตั้งต้นด้วย2ตัวล่างครับ สูตรนี้ตั้งต้นที่2ตัวล่าง ก็คือเอาหลักหน่วยกับหลักสิบนะครับ บวกกันได้16อย่างเงี้ยนะครับ ลบกันได้0นะ8บวก8ได้16ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยของผลบวก นะครับก็คือเลข6ส่วน8ลบ8ก็เท่ากับ0เพราะฉะนั้นจากสูตรนี้นะครับ ก็จะได้เลข4ตัวก็คือตัวตั้งต้นนะครับได้เลขแค่3ตัวเองนะครับมี3มี8มี6มี0นะครับมีเลขแค่3ตัวเนาะ ก็วินเป็นเลขชุด2ตัวก็ได้9ชุดนะครับ ด้วยวิธีการนี้นะครับมีเลขติดเด่นทุกงวด นะครับ ทุกปีนะต้องเรียกว่าทุกปี ส่วน ก็จะมีบ้างที่ จับเป็นเลขชุด2ตัวได้นะครับ บางงวดบางปีก็แตก3ตัวบนด้วยนะครับก็มีอยู่เหมือนกัน นะครับผมก็จะไม่ไล่เรียงแค่สรุปให้ฟังว่างวดนี้นะครับ860นะครับตามสูตรนี้นะตามสูตรนี้860นะครับ หรือจะมาทั้ง3ตัวก็ได้ <laughs> ตามนี้ ส่วนนี้คือ ชุดเต็มนะครับชุดเต็มจาก สูตรสรุปของผมนะครับนะไม่เกี่ยวกับนะครับไม่เกี่ยวกับตารางเลขรางวัลนะตารางเลขรางวัลเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับที่มีคนคิดค้นขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผมเพียงเอาผลหวยที่ออกในวันจันทร์นะครับ ไปเปรียบเทียบกับตารางเลขรางวัลแล้วก็ ถ้ามันมีเลขเกิน6ตัวผมก็ตัดออกให้เหลือ6ตัวนะครับอันนี้มันมีเลข6ตัวอยู่แล้วนะครับ ก็สรุป เลข6ตัวตามนี้ ส่วนชุดเต็มนี้ก็คือเลขคาดการณ์จากวิธีการของผมล้วนๆนะครับวิเคราะห์จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังล้วนๆ ผม มี ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่าผม ขาดไปชุดหนึ่งนะเลข3ตัวนะ20ชุดแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ ขาด306ไป306 <laughs> มันต้องมีชุดใดชุดหนึ่งที่มันซ้ำกันนะครับ ต้องขอขอบคุณ น้องข้าวหอมด้วย <laughs> นะครับ ขาด306ไปนะครับ ผมว่าจะทำคลิปแก้ไขไว้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่า ลืมนะครับนึกขึ้นได้ในคลิปนี้ก็เลย ตามคลิปนี้ต้องมี สักชุดหนึ่งที่ซ้ำกันนะครับ ชุดที่ขาดไปก็คือ306นะครับเนาะตามนี้ส่วนชุดไหนที่ซ้ำกันก็ ต้องขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะครับต้องมีแหละอยู่ข้างในนี่แหละ <laughs> นะผมยังไม่ตรวจทานเลยนะครับ นะ ตามนี้หรือถ้าท่านใดเพื่อความปลอดภัยก็นำไปวินเองแล้วกันนะครับเลข6ตัววินเป็นเลขชุด3ตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามได้20ชุดนะครับ ตามนี้ ส่วนสรุปก็คือเลขวิ่งบน1ตัวนะครับเน้นๆนะ เลข7ครับงวดนี้ เลข7นะครับ จากเลขทั้งหมด6ตัวเนาะ5 3 7 0 8 6นะครับ เลข7ทำอะไรได้บ้างนะครับก็นำไปรูด19ประตูเลยนะครับหรือถ้าเชื่อมั่นในเลขคาดการณ์6ตัวผมก็ เอาแค่ ตรงนี้ก็พอนะครับ แต่ก็ต้องเตือนไว้ก่อนเนาะมันมีบ่อยครั้งที่ผม วางบนแต่ไปออกล่างวางล่างแต่ไม่ออกบนก็มีบ่อยครั้งนะครับ เนาะเพราะฉะนั้น ก็ ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้งานแล้วกันนะครับแล้วแต่ดุลพินิจแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ ถ้านำข้อมูลที่ผมแบ่งปันไปใช้งานทั้งหมดนะครับต่อให้ถูกหวยก็ไม่ได้กำไรนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเลือกเอาสูตรตามสูตรที่เคยเชื่อมั่นแล้วกันนะครับเนาะ อย่างบางท่านก็ตามเฉพาะนี่นะตามเฉพาะตารางเลขกำลังวัน นะครับตามเฉพาะตารางเลขกำลังวัน ตามอยู่นั่นแหละยังไงก็กำไรครับเพราะปีหนึ่งมี24งวด นะครับผมว่าเข้าเกิน 50% เข้าเกินครึ่งหนึ่งนะครับ เนาะ บางท่านก็ตามสูตรหลักของผมนี่แหละ บางท่านก็ตามสูตรย่อยประมาณนี้นะครับ งวดนี้ผมลงสูตร น้อยนะครับปกตินี่ผมจะลง3ถึง4ถึง5สูตรนะครับต่องวดแต่งวดนี้ลงแค่ สูตรนี้หวยวันจันทร์งวดนี้ไม่ได้ลงนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางท่านก็ตามสูตรย่อยพวกนี้ก็โอเค นะครับ แล้วแต่นะครับเคยตามสูตรไหนสูตรนั้นนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าทำให้เราโชคดีแล้วก็ตามสูตรนั้นแหละโอเค ครบถ้วนกระบวนความนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอย่างที่บอกไว้นะครับถ้าตามทุกสูตรที่ผมแบ่งปันไป ต่อให้ถูกหวยก็ไม่มีกำไรครับผม เลขมันเยอะเพราะฉะนั้นตามสูตรใดสูตรหนึ่ง แล้ว ทำไมไม่นำเสนอแค่สูตรเดียวนะครับ ก็ แต่ละท่านก็มีแนวทางที่ตามอยู่นะครับเคยตามสูตรไหนก็สูตรนั้นเพราะฉะนั้นผม ไม่ได้ทำข้อมูลไว้เพื่อ ท่านใดท่านหนึ่งคนเดียวนะครับทำไว้ อย่างหลายๆท่านบางท่านก็ตามตารางเลขกำลังวัน บางท่านก็ตามเลขเดือนสิงหาบางท่านก็ตามเลขวันจันทร์นะครับบางท่านก็ตามเลขสรุปผม นะครับเพราะฉะนั้น ผมจะทำแนวทางในแต่ละงวดนี่หลายแนวทางมากแต่ทุกอย่าง ผมสรุปนี่คือสูตรสรุปของผมนะครับเนาะ ผมก็มีแนวทางของผมอยู่นะครับส่วน สูตรย่อยสูตรเล็กสูตรน้อยที่ผมเกริ่นมาก่อนที่จะสรุปเนี่ย มันก็เพื่อ หลายๆท่านที่ตามข้อมูลตามเก็บข้อมูลนะครับผม อยากให้ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปครับผม